สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรับชมวิดีทัศน์ กรณีศึกษาปัญหาของเด็กที่มีภาวะความบกพร่องทางการเรียนรู้นะครับ ในที่นี้เราไปเลือกศึกษากรณีของเด็กชายรัฐภูมิไกรรัตน์หรือน้องฟิล์มที่โรงเรียนอนุบาลวัดพระโต ส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นยังไง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
เรื่องของลักษณะของความบกพร่องของรัฐภูมิน้องฟิล์มนะเออก็จะมีความบกพร่องในเรื่องของส่วนมากจะเป็นเรื่องของสังคม อันดับหนึ่งแล้วก็มาเป็นเรื่องของอารมณ์ ค่ะแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับ พฤติกรรมไม่ใช่พฤติกรรมในเรื่องของ เกี่ยวกับเพื่อนอ่ะชอบแกล้งเพื่อน ชอบแกล้งเพื่อนแล้วก็ไม่อยู่นิ่ง ก็ประมวลคล้ายๆกับว่าเป็นคนสมาธิสั้นความสนใจน้อย สถานภาพของครอบครัวของน้องฟิล์มก็เป็นครอบครัวที่ ขาดพ่อขาดแม่ ตอนนี้อาศัยอยู่กับยายกับตาการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของเด็กพิเศษของในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กพวกนี้ในแต่ละห้องที่มีการคัดออกมาแล้วก็จะมีห้องละคนสองคนนะคะก็คือก็มีการให้เรียนร่วมกับเขาเรียนรวมกับเด็กปกติ พอเรียนรวมกับเด็กปกติแต่งานหรือกิจกรรมต่างๆเราจะแยกไม่ให้เท่ากัน คือเด็กพิเศษพวกนี้การเรียนรู้เราก็ให้แค่จุดที่เขาทำได้เพราะในเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่ากันถ้าเขาจะรับ ไปพร้อมๆกันหมดเหมือนเด็กปกติน่ะมันมันไม่ได้เราก็ต้องใช้เวลาคือให้ปกติสิบอย่างนี้ของเขาอาจจะห้าอย่างนี้ สื่อที่ใช้ในการเรียนก็เป็นสื่อเหมือนกันกับเด็กปกติ นะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเอาเด็ก เด็กของเนี่ยไอ้น้องฟิล์มนี่แหละมามาคุยพูดคุยกันเป็นตัวต่อตัวในส่วนที่เขาไม่เข้าใจ ในในสื่อของการเรียนแต่วิชาที่เขาชอบนะคือวิชาเขียนเรียงความเขียนถูกบ้างผิดบ้างคือออกมาจากลึกๆส่วนลึกของเขา กับคณิตศาสตร์ ในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจที่ครู กับรัฐภูมิกับน้องฟิล์มเนี่ยก็คือให้กำลังใจเขาให้รางวัลถ้าเขาตอบถูกก็ให้เพื่อนปรบมือแล้วก็มอบเช่นว่าให้ดินสอให้ยางลบให้สมุดอย่างนี้ค่ะ ก็จะดีใจค่ะที่เขาได้รางวัลพวกนี้ การบ้านแบบไม่แตกต่างกันเลยค่ะเพราะพวกนี้เป็นเด็กพิเศษเรียนรวมไม่ได้แยก ค่ะไม่ได้แยกว่าพิเศษแบบนี้ต้องเรียนอย่างนี้มีสื่อแบบนี้คือทุกอย่างเรียนเหมือนกันหมด <coughs> เพราะเราเป็นโรงเรียนศูนย์พิการพิเศษเรียนรวม เรียนร่วมนะ แต่ว่าจะน้อยลง สัดส่วนจะน้อยลงกว่าที่โรงเรียนจุดเด่นของเขาเขาจะชอบ ร้องค่ะตะโกนเสียงดังออกมานี่มีพฤติกรรมนะตะโกนอ้าวอย่างเงี้ยออกมาคนก็มองดูแล้วก็ อันดับหนึ่งก็เป็นที่หนึ่งในห้องนี้ นี่นี่คือลักษณะของพฤติกรรมส่วนเรื่องของการเรียนคือเขาจะเสร็จเร็ว นะ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่คือต้องเอาชนะที่หนึ่ง เนี่ยที่หนึ่งใช่แต่ไม่ค่อยถูกหรอกแต่ก็คือต้องชิงที่หนึ่งก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็ไปอวดว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่างเงี้ยใช่ แนวทางในการพัฒนาน้องฟิล์มใช่ไหมที่จะมีการพัฒนาขึ้นใช่ไหมคะก็คือในเรื่องของพฤติกรรมนะอันดับแรกต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเอ่อสังคม ค่ะเพราะว่าเขาจะต้องมีพฤติกรรมที่ดีให้รู้ว่าพฤติกรรมไหนดีไม่ดีในสังคมเขาถึงจะอยู่ได้กับเพื่อน บางทีนะเขาอาจในกลุ่มพวกนี้บกพร่องการเรียนรู้นี่ปีนี้อาจจะเป็นแบบว่าแบบนี้ พอเราได้ ให้เทคนิคหรืออะไรเข้าไปกับเขาเขามีการปรับเปลี่ยนได้นะเด็กการเรียนรู้นี่เขาไม่ใช่ว่าจะยืนหยัดอยู่ตลอดไปไม่ได้ติดตัวตลอดชีพบกพร่องทางการเรียนรู้ใช่ไหมที่เราเรียนใช่ไหมคะมันก็จะพอมาปีหน้าเราก็จะลดลงลดลงบางทีอายุโตขึ้นเขาก็จะหาย
กับเพื่อนเดินทางมาตามถนนที่แสนจะ ทุกข์ กับ กันดาร และในที่สุดเขามา เขาก็มาถึงน้ำตกแห่งหนึ่งบอยบอกว่าเขาจากถนนนาที่มาจากสัมผัสกับน้ำตกแห่งนี้ ไหนคือพวกไกแล้วจำไม่ได้
อ่าน้องฟิล์มเขาเป็นคนนิสัยยังไงคะในห้องเรียน ใครจะตอบ
นิสัยนิสัยเสีย
อย่างเช่นอะไรบ้าง
เขาชอบแกล้งคนที่อ่อนแอ
แกล้งคนที่อ่อนแอกว่า ทุกคนเลยหรือเปล่าในห้อง
ไม่ เขาชอบแกล้งใครบางทีก็ แกล้ง ชอบแกล้งเพื่อน
อ๋อชอบแกล้งเพื่อนแล้วเพื่อน แล้วเพื่อนว่าน้องฟิล์มไหมด่าน้องฟิล์มไหมด่าไหมเพื่อนด่าไหม
เธอพูดแล้ว ทำไมไปได้แบบนี้
แล้วเพื่อนเล่นกับน้องฟิล์มไหมในห้อง เล่นกับทุกคนเลยใช่ไหมเพื่อนทุกคนเป็นบางคน